สวัสดีครับวันนี้ก็มารีวิว ผมซื้อของมา <laughs> ผ่านพัสดุเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ ครับ กี่บาทล่ะ250 บาทนะครับ ผมสั่งแย้นะครับ4ตัว คละกันครับ นะครับผ่านทางkerryนะครับ ดูครับว่า มันยังมีชีวิตรอดอยู่ไหม <laughs> ตอนนี้ผมก็ จะไว้ที่สวนนะครับ อันนี้หญ้าขึ้นเต็มนะครับดีนะครับชอบ หญ้าขึ้นบางคนไม่ชอบแต่ผมชอบนะฮะ ให้มันรกๆเนี่ย จะชื้นๆนะครับ แล้วก็เป็นปุ๋ยนะครับ มาดูนี่ครับ แตน ลายครับ ครับ ตายไหมเนี่ย โอ้ ลองดูครับ ตายหมดไหมเนี่ย นี่ยังมีชีวิตอ่ะ รอแป๊บนึงลูก รอเพื่อนรอเพื่อนรอเพื่อน นั้น ทำไม เชิงซี่นิ่งๆ ครับแต่ยังรอดอยู่ตอนนะครับ ตอนนี้เชิงซี่นิ่งๆนะครับเอามีดกรีด ครับ อ้าวไปละหนึ่ง นะครับ นั่นตัวไปละตัวหนึ่ง นี่ ไปอีกหนึ่ง ไปอีกหนึ่ง ใครอะไรมันกินวะเนี่ย ครับอ่ะ นี่ครับ4ตัวครับ ตายไปเนี่ย เฮ้ย โอ้ตายหนึ่ง ตายหนึ่งตัวเหม็นเลยครับรอด3ไปละ อาจจะเป็นตัวผู้มั้งตัวเมีย ครับ เอาไปลูกปะ ไปเลยไปลูก โอเคเพื่อ ตัวนี้ตายครับตายไหมเนี่ย ตายไหม ตายครับ เหม็นเนี่ย ให้มันกินอะไร แตงกวาเนี่ย ครับ โอเคตายก็ตาย ตาย3รอด1ไปสรุปไปหามาลงมาแรงกินครับสวัสดีครับ สั่งมา4ครับ รอด2รอด3ตาย1โอเคครับ ที่สวนแม่โจ้51โคราชครับวันนี้วันที่19พฤษภาคม65ครับ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณมาก ไปสิลูกไปหา ไป แผ่ลูกแผ่หลานลูกในสวน ไปลูกไป ไปลูกไป ไปเลยไป ครับสวัสดีครับ ตาย1ตัวครับ จะฝังไว้ใต้นี้ใต้ต้นไม้ ครับ